ให้ทุกคนลองเทียบกำลังใจของตัวเองว่าเราฝึกปฏิบัติมากันขนาดนี้ ใจของเรามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง อันนี้ในแค่ความโกรธด้านเดียวนะ ยังไม่รวมไปถึงอารมณ์กามคุณ อารมณ์ราคะ อย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันจะต้องเป็นกิเลสของเราที่จะคอยผลักดันเราอยู่ตลอดเวลาเนาะ แต่วันนี้ไม่รู้แหละ ก็คงพระท่านคงเมตตาบอกว่าสงสัยในนี้มีแต่คนโกรธเยอะหรือเปล่า เป็นคนขี้โกรธหรือเปล่า ไม่รู้ ซึ่งอารมณ์โกรธเนี่ยมาจากอะไรรู้ไหมทุกคนว่าความน้อยใจ ความไม่เห็นคุณค่าของเรา มันเลยทำให้เราโกรธขึ้นมา มองให้ออกนะ ถามว่ายิ่งเราให้ความสำคัญกับใครมากขึ้น ถ้าเขาเห็นความสำคัญของเราน้อยลง สิ่งที่เกิดขึ้นคือความไม่พอใจนั่นแหละคือปฏิฆะ แล้วถ้าไม่พอใจมากขึ้นจะเป็นโกรธ ถ้าโกรธมากขึ้นจะกลายเป็นพยาบาท เราต้องดูอารมณ์ใจให้ดีนะ นี่คือความละเอียดของการปฏิบัติ เวลาที่เราจะไปละ ไม่ใช่บอกว่าละสังโยชน์ เราจะละสักกายทิฏฐิฉันละได้แล้ว วิจิกิจฉาฉันละได้แล้ว ศีลพัตตพมาฉันละได้แล้ว แต่อารมณ์โกรธคุณยังอยู่ในใจ อารมณ์พยาบาทคุณยังฝังแฝงอยู่ในใจเต็มไปหมดเลยอ่ะ แล้วกรรมบท10ยังรักษาได้ไม่ละเอียดเพียงพอเราจะไปละได้ยังไง คนฟังเขาก็จะหัวเราะเด้ อย่าไปพูดให้เขาฟัง ปกติเราก็จะไม่ชอบพูดอยู่แล้วเนาะ จะมีบางคนบางกลุ่ม เขาจะชอบพูดเยอะนะ เราก็ฟังไปก็ได้ ไม่เป็นไร แต่ให้เรารู้ในใจว่าเราปฏิบัติอะไรมา เราจะไม่ได้แบบไป เขาเรียกว่าเอาสิ่งที่เราปฏิบัติไปขายออกไปอ่ะ มันจะปล่อยไก่เกินไปอ่ะ ถ้าเขารู้ก็เราเยอะเกิน มันจะทำให้เหมือนเราปล่อยไก่ไป เขาก็จะปล่อยให้เราปล่อยไก่ไปเรื่อยๆนะ เขาไม่หยุดหรอก เขาก็จะดูซิว่า พูดง่ายๆบางคนเขาจะดูอย่างนี้ว่า เราจะขายความโง่ของเราได้มากขนาดไหน อันนี้สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเวลานักปฏิบัติเขาดูอะไร ดูตัวเอง เขาจะไม่ได้เอาอารมณ์ของตัวเองเนี่ย ไปเล่าให้คนนู้นฟังบ้าง คนนี้ฟังบ้าง ทำอย่างนู้นอย่างนี้ ฉันทำอย่างนี้อย่างนี้ได้ ได้ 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 อันนี้มันดีอยู่ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้จริงล่ะ มันจะกลายเป็นอะไรครับ วาจาแล้วนะ เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ขนาด2ต่อ2นี่ เรายังใช้ผิดกันมาเยอะเลยอะ แค่นั้นเลยนะ นี่เขาเรียกว่าเป็นมุสาวาทแล้วนะ เรารักษากันได้หรือยัง ยัง บอกว่าจริงๆแล้วมากกว่านั้นอีก <laughs> มันเลยไปกว่านั้นแล้ว ขั้น advance ไปแล้วใช่ไหมครับ ว่ามันคงไม่ใช่แค่แบบเล็กๆน้อยๆขนาดนี้ เห็นไหมครับว่าเมื่อไรก็ตามเวลาเราปฏิบัติไปเนี่ย ไอ้เล็กๆน้อยๆเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีนะ เราต้องพิจารณาให้ดี เพราะว่ามันจะไปกระทบกระทั่งบุคคลอื่นทำให้เกิดความเดือดร้อนกับเขาเนี่ยต้องคิดเยอะๆ คิดให้มันดี ไม่ใช่ว่าเราทำไปแล้ว แล้วเราค่อยมาแก้ทีหลังว่าทำให้มันโกรธก่อน แล้วค่อยไปง้อมันก็ได้ว่า อย่าทำแบบนี้ เพราะวิบากกรรมมันเกิด ถามว่าเพราะอะไรนะ วันหนึ่งคุณก็ต้องถูกคนทำให้คุณโกรธ แล้วถ้าเขาดันคิดไม่ได้เหมือนเราหรอว่าต้องไปง้อทำยังไง จะไม่ติดใจกันเป็นชาติแล้วชาติเล่าข้ามภพข้ามชาติหรือ ถูกไหมครับ ดังนั้นอันนี้สำคัญมากๆเลย หลวงพ่อบอกว่า ทำอะไรได้อย่างนั้นน่ะสำคัญนะ ใครบ้างในนี้ไม่อยากรวย อยากรวยไหม อยาก ถ้าคุณอยากคุณก็ต้องให้ทาน ให้คนอื่นให้เป็น เมื่อให้คนอื่นเป็น คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณได้ คุณให้สิ่งของวันหนึ่งคุณก็ต้องกลับมาได้สิ่งของ คุณให้ทำเป็นทานวันหนึ่งก็ต้องมีคนสอนให้คุณเข้าใจในการให้ทำเป็นทาน คุณให้สิ่งที่ละเอียดอภัยทานวันหนึ่งก็ต้องมีคนให้อภัยทานกับเรา คุณให้เงินล้านวันหนึ่งก็ต้องมีคนให้เงินล้านกับคุณ มันเป็นสิ่งที่ตรงไปตรงมา ดังนั้นนักปฏิบัติทุกคนเรื่องทานนี้เขาไม่วางใจตัวเองนะในการให้ทาน แต่อันนั้นท่านเรียกว่าอานิสงส์ มันคือการได้ แต่การปฏิบัติเราไม่ได้หวังอานิสงส์ ฟังดีๆนะ แต่อานิสงส์เกิดไหม เกิด แต่เราไม่ได้มาหวังว่าทำทานนี้เพื่อจะเอาอันนี้อันนี้ แต่เราหวังเพื่อสละความโลภออกจากใจของเราให้ได้มากที่สุดเท่านั้น